สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับสุขุมสุคนครับ
นี่
ที่ติดตามรับชมครับพ่อใหญ่ UMAMI ครับนายฮ้อยร้อยเมียครับพี่น้องครับ นายฮ้อยร้อยเมียครับพี่น้องครับ
ไม่มีเลย เอ้ ย
มันนี้เสนอเมนูลาบเป็ดครับลาบเป็ดกับต้มครับ นี่ครับลาบเป็ดกับต้มยังไงนะ
อ้าว ก็ได้อย่าง
ฮะ
ก็ได้อย่าง
เอาอย่างมาเนาะก็ได้ตัว
อ๋อ
สดก่อนพี่น้องครับสดก่อนเพิ่นได้พี่น้องครับ เพิ่นว่าสดก่อนข่อยในอายนะ
ให้กินก่อน
ฮะ
ให้กินก่อน
บ่สดก็ได้
เพราะว่ากินข้าวเดียวแล้วก็อิ่มแล้ว
เอาถ้วยมาแดงถ้วยเปล่านี่
ใส่หมู เพราะว่าใส่หมู
เอาคือไออยู่บัด
แน่
เอาบ่แม่นบ่คือไออยู่เนี่ย
ไม่มีอะไร
ถือใจเพิ่นแล้วพี่น้องครับถือเงินแล้วถือขี้เงินแล้ว
<laughs> อืม
ขายงัวนี่ตัวละ 40,000 50,000 พี่น้องเอ้ย อ้ายว่า
<coughs> อาจจะกินได้อาจจะกินได้บ่หลายนะครับพี่น้องคุมื้อนี้
เป็นไงครับ
เนื่องจากอิ่มน้ำ
บ่น้ำยัง
น้ำหวาน
เน้อ กินน้ำยังเอ้าบ่เปลืองเขาที่ซั่น
แม่น
ฮะ
บ่ค่อยเปลือง
กินแต่หวานแล้วก็แล้วที่ซั่น
แม่น
มาพี่น้องครับปิ้งหมูครับ ปิ้งหมูปิ้งไส้หมู ย่างเลยนี่ กรอบๆจิ้ม
สามกษัตริย์เด้อมื้อนี้ หมู หมูเป็ด เนื้อ
อยากยัง
หมูเป็ดเนื้อสามกษัตริย์เด้อพี่น้อง
ว่าสิกินแมว
หูหมูบ่นี่ หูหมู
หูแมวจิ
<laughs> หูหมู
ไงปานหูแมวจิ
หูหมูหูหมี เป็นไสครับพี่น้อง
อัน
อ๋อคือใหม่ข้างหนึ่งข้างหนึ่งบ่ใหม่บ่
มาไปบอนงัวก็สิไปฆ่าเขามื้อเช้าพี่น้องเอ้ย
เอามาเบิ่งซื่อๆนะหมู
แค่เขาขี่รถเขามากับบะเขามาแต่ของสะล้อหน่อยเดียวก็ได้เด้ อันนี้รถพุ่นเขามาละเขามาละเขามาละ สัตว์ซะบ่สัตว์ซะบ่อู้พี่น้องผมไปนำ
เพื่อหยัง
เพราะอยากตวนรถผมได้พี่น้องมื้อเช้านี่ครับ
ถามแหน่ว่าเพื่อหยังเว้ามาเบิ่ง
แต่เขายิงถือคนกับใครอยู่ย่านยิงผิดจังซี่นะ
เว้าเพื่อหยัง
อันว่าหลุมว่าหั่นก็บ่หลุมบักใหญ่พี่น้อง
โตนแหละ
หลุมบักใหญ่หลุมบักใหญ่เลยพี่น้องโตนตักตักโอ้ย เบื้องหลังเจ็บแอวบ่แห้งเลย เจ้าของแห่ยิ้มเซ้ย
อ้าว
โอ
เห็นบ่รถวิบาก <laughs> บ่เห็นบ่รถวิบากบ่เห็นบ่
้ มึนเนี่ยพี่น้องความมึนความดื้อนี่ อยู่นำเพิ่นนี่ดีครับพี่น้องครับ คิดเบิ่งหม้องคล้องกระปอมเขาพี่น้องเอ้ยหม้องคล้องกระปอมเขาเขาเอามาไว้พี่น้อง เขาเอาไว้แต่คล้องกระปอม เพิ่นแล้วไปคล้องหัวน็อตเล่นพุ่นคล้องทั้งหลังคาพุ่น มันจะดึงได้ล่ะเสือกพี่น้องเสือกบ่วงใหญ่ๆน่ะ โอ้ดื้อดื้อ
บ่มี
ดื้ออีหลีพี่น้องมาสร้างดื้อกระเดือกระดอด
บ่
นี่ก็ความเป็นจริงพี่น้องแต่ผมบ่ได้เอ่ยชื่อดอกครับว่าผู้ใดครับแต่ว่าดื้อครับดื้อเห็นแล้วความดื้อนี่ โอ้ดื้ออีหลีตัวคนเฮานี่บ่
มันมีหลาย
มาสร้างดื้อกระดอกกระดอแท้วะโอ้ เฮ็ดแล้วอันนั้น เฮ็ดแล้วย่างนี้ห้วยเหี้ยพี่น้องเฮ็ดแล้วย่างนี้ ย่างนี้ ห้วยเหี้ยเหี้ยเหี้ยย่างมา อ้ายอ้ายอ้าย อิหยังน่ะบ่ผมคว้างไว้แล้วนะว่าโอ้ดื้อพี่น้องดื้อมาสร้างดื้อกระเดือกกระดอแท้บ่
ลูกชายเจ้าบ่
หึ
ลูกชายเจ้าน่ะ
จัก โอ้ยว่า
ลูกชายเจ้าคุณปุบปับน่ะบ่ เขาว่าเด็กน้อยเนาะ
ลู กออกมาเดี๋ยวพ่อนี่โอ้ย บ่แปลกพี่น้องดื้อ เบิ่งแล้วดื้อดื้อ มันคือสร้างดื้อกระเดือกกระดอแท้นะ
มันสัตว์คือตุ่มขนาดเด้จักแมงมดสมจักมดบ่สมแต่บ้านนี่ จักมีจักแมงวันครับพี่น้อง
ดื้อพี่น้องดื้อคนมันสร้างดื้อแต่เบิ่ง จักหน่อยดื้อบ่จักหน่อย
บ่ ข้อยบ่ได้ดื้อเนาะข้อยบ่สิจากเจ้าเรื่องผู้ใดลูกชายเจ้า
อ่ะ มักง่ายมากคือมึนเลยครับ
ลูกชายเจ้าน่ะ ลูกชายเจ้าน่ะ
บ่ถามเคยเห็นอยู่บ่มันมึน
ลูกชายเจ้าน่ะ
อ่ะคือมึนแท้
ลูกชายเจ้านั่นนะ
แล้วลงให้เขาเราบ่ของอ่ะ
อืม <laughs> คือนี่คือบ่จากนะผู้ใดเฮ็ดเขาบ่ฮู้
สาบันใส่กระต่ายพี่น้อง สาบันใส่กระต่าย สาบันใส่กระต่ายครับ
บ่จักเป็นบ่ของผู้ใดเนาะเด็กน้อยผู้ใดมาเฮ็ด
โอ้ ดื้ออีหลีนี่
เด็กน้อยมาช่วยงานบ่
เอาแท้ ก็สิแม่นซั่นตัว
เออเด็กน้อยเขาบ่จักก็ปล่อยเขาไป
ก็สิแม่นซั่นตัว
ก็จั่งต่อยลงมาก็ได้
บ่
เอาเกี่ยวไปตัดลงมาก็ได้ตั่ว
หึ
เอาเกี่ยวตัดออกเสือกมันน่ะ
ให้เราสิเฮ็ด หึ
ก็เปิดเทอมนั่นเนาะ
ให้เราสิเฮ็ด
เด็กน้อยเขาเปิดเทอมเขาก็มาตั่ว
บ่อ้าวเสื้อซะ ไข่หมูแซ่บ
อืมรสชาติกลมกล่อมพี่น้อง ขออภัยหลายนะครับที่ว่าเป็นสุกปานใด แม่งมีหลาย
เป็นยัง ธรรมดาอยู่ให้หน้า
มีคือบ่ตอมเจ้าวะ
คือกันแหละ
เอ้า คือแม่นเขาเจ้าโรยอันนั้นให้ คือแม่นเขาเจ้าโรยไอ้รสดีให้
เอาลืมบ่
บ่ได้แวะแล้วโดนติหั้น บ่กรอบปานใดมื้อนี้ มีโครงการหยังบอกพี่น้องไปเด้อล่ะ สิป้านฝายเฮ็ดหยัง
โคกหนองนาโมเดล
น้องนาเฮ็ดเองบ่ โครงการเข้ามาบ่เอา มาล่าอยากเฮ็ดเองบัดนี้
เฮ็ดเอง เฮ็ดเองตัว จังคัก
ครับน้อง FC กดแชร์กดไลค์ ช่องพ่อใหญ่อูมามิเลยนะครับ ช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยปล่อยซิงเกิลปานใด อบรมแหน่ภารกิจส่วนตัวแหน่ คนแล้วล่ะบ่ฝุ่นน่ะ
แล้ว
แน่นอนเว้ย
1 2 3 4 5 6รถ เอาลงนี่
<coughs> ใช่คือบ่เห็น
พูดเลยข้างล่าง
ให้นี่คือบ่ลง
อันนี้ลงบ่ได้น้ำเต็ม
บอกไว้ให้ทดสอบเลยจ้ะ ให้ทดสอบ
ให้สอบมันยาก
โอ้ยเวลาย้ายง่ายขึ้น
ยากมันยากมันยาก ยากผู้ให้
แม่นอยู่หรอกคัน ข้อยบ่เห็นหยัง80สอบอยู่เรือนบ่ทันได้ลงอยู่ กองไว้หั่น ให้มักหมมอยู่หั่น
สิไปเอาดอกมาละ สอบละสาว
ได้แต่สอบเป่าแหล้ว
สอบละสาว โอ้ย เจ้าของบ่จักกันแล้วกันละนะถ้าว่าเจ้าของอยู่ไทยหน้าปานนี่
ได้แต่สอบเป่า
ขี่รถไปจอดเลยครับหมายมือได้ไปจอดฝนตกๆก็ขึ้นรถมาแต่ละ2สอบ3 สอบกันแล้ว
โอ้ย บ่มี
บ่ได้ลักได้บอกได้นะ
บ่มี
บ่ได้ลักนะบอกแล้วนะ
บ่มี เอาได้จั่งใด
แม่ฝุ่นได้แม่แล้วก็จะเอารถคุณครูแล้วก็จะว่าซั่นแหละ
ฝุ่นก็ฝุ่นแล้วก็ว่า แต่มันยังไกลแท้ละสิวะ
บ่เอาไปใส่ยักเทื่อให้สอบมันล่ะแล้วก็จะว่าซั่นล่ะ
ฝุ่นนำหนทางสิอึดบ่ละสิว่าติ แต่มันยังไกลแท้ฝุ่นอยู่หนทางนะสิวะ
เขาบอกอันนั้นดอกอีแม่เราบ่ปาก
เอาให้เบิดเด้อ เอาให้เบิดเด้อผู้เดียวนี่
หยัง
สิอวยเด้อ
ตำอิ่มนะ ตำอิ่มเนี่ยพี่น้อง
ฝนตกบ่อิ่มน้ำฝนบ่ อิ่มน้ำฝนบ่คือสู้บ่ไหวฝนตกหลายบ่
ไป
เจ้านั่นล่ะ
ใส่เต็มที่ได้มาเช้า แองแป้งได้มาเช้านี่
ลาบเนื้อของเพิ่นมัก
แองแป้งได้มาเช้า น่าเสียบเนาะ
ลาบขมต้มแซ่บเนาะ คนอีสานก็สิมักจุ ใช้พลังงานหลาย มาแต่กี้ปานแท่นาครับเขาเจ้าว่า ต้องกินเนื้อ มันก็แม่นความเขาเจ้าเดะเนาะงานบุญงานศีลลาบเนื้อนี่หว่า ตั้งคันตั้งแต่กินน่ะมันบ่เบิดเดะ มันเบิดญ้อนห่อเมือเดะจั่งมันเบิด คันกินอีหลีบ่มีเบิดพี่น้อง
เอาเจ้าก็ต้องทำใจนะเนาะ ข้อยก็อยากเนาะลูกเมียข้อยก็อยากเนาะ
หมายถึงว่า เขาเลี้ยงกันอีหลีนั่น งัวตัวละ40,000ลองเบิ่งซั้นแหล้วเจ้า
ข้อยก็อยากลูกเมียข้อยก็อยากจำเป็น สบายกัน
ถูกสองตัว50,000นี่เว้ยกินลงไป
เออบ่เบิด บ่เบิดครับ โอ้แซ่บเลยพี่น้องลาบเป็ด มาพี่น้องครับลาบเองครับ
สิซื้องัวเถิกไปลองขุนอยู่จักสองตัว ซื้องัวเถิกไปลองขุนอยู่ว่าคอกว่างบ่
ได้อยู่ดอกเจ้าดู
สิลองเบิ่งว่ามันสิตอบโจทย์บ่นะ
เจ้ามันดูอะไรอยู่
หัวอาหารเต็มสิจ่าย
เฮ็ดได้ซั่นบ่เจ้า กล้วยมันเจ้าได้1,900 19,000
แพงเนาะ
แพงแล้วให้อยู่ 13,000 นึงมา ให้ได้ 13,000 ป่ะบ่ไหวป่ะนะป่ะ
ควายตัวเท่าเอาเปาะเนี่ย19,000
ไป13ป่ะผมป่ะ มันเสาค่อยบ้าเดี๋ยวนี้มันเสา
บ่มาเว้าเด้คันมันแต่กี้คันมันปีกายนี่
เสีย8,000
เท่านั้นแหละ ดีดขึ้นมา ท่วมโตครับพี่น้องราคางัวราคาควายคุมื้อ ค่าควายเนื้อนี่
ก็แพงแต่ค่อยหน่อยล่ะ
ค่าควายน้อยเดะนี่
แม่ใหญ่อะไรมาเสาแม่ใหญ่
70,000
โอ้
ตาแจ่มเด้
ตาแต้มอยู่มันควายทำม่องมันสูงหนา
แบบควายหัวหน้าเพิ่นบ่ บ่ดีเนาะ
บ่
ควายสร้าง
มันก็ควายมันควายหน้าดากเครื่องกึ่งเดิงแหม มันจังมันแนว
สูงหลังท่วมหน้า จั่งใหญ่ไปหน้า
มันจังไงไปหน้า อันนี้บ้านมันสร้างไว้กงๆอยู่ <laughs> นี่ก็การเบิ่งควายพี่น้องครับไปซึกไปฆ่า ไปตั๋วกันจังซี่แหละพี่น้อง จะเอาแบบใดแล้วว่าเห็นบ่เอาแบบใดจะเอาอัน
เอาสูตรเทวดาสนามมาใส่
เอาแบบตัวบ่หรือแบบจริงแล้วว่า เอาแบบจริงก็พ่อซื้อมา30,000แล้วว่า พ่อซื้อมา30,000ว่าซั่น แต่พ่อสิขายรูปอยู่ดอก25,000แล้วว่า ว่าแบบจริงเนี่ยนี่ คันแบบตัวละโอ้ยแบบตัวพ่อซื้อมา12,000แล้วว่า นี่คือแบบตัว <laughs> มักแบบใด เฮ็ดให้ได้เบิดเฮ็ดให้ได้เบิดแล้วว่า เอาแบบตัวบ่บักหล่าแบบตัวนี่ห้วยพ่อซื้อมา12,000นี่แล้วว่า ตั้งแต่เขาบ่ได้ซื้องัวลูกคอกเจ้าของก็ไปขายเขาได้ก็ขายตัว เราต้องเจอข่อยเราเจอกันว่ะ ฮะเจอเทวดาสนามมาเนี่ยว่า ใส่ก็งัวลูกคอกใส่ก็ยังนี่ว่าเท่าไรก็2,500ว่า จะมาห่วยห่วยบ่ไผนี่จะว่าบ่ ว่าบ่ได้ซื้อขายได้ขายยังไงนี่
เปิดวันพุธเนาะ เปิดวันพุธว่ะ
มีโอกาสจะไปเยี่ยมเรา
พุธหยุดว่าหันมันบ่ได้ไป
มีโอกาสจะไปเยี่ยมเรา เท่าไรก็งัวเจ้าเขาใหญ่2,500ว่างัวลูกคอกงัวบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายว่านะ บ่ได้ซื้อเขามาเลี้ยงสมลูกญาจนใหญ่หั่น2,500ขายไปยังไงนี่ว่าซั่นแล้วสิวางได้นะห่วยห่วยห่วยเลยว่า มาใส่อีกเดี๋ยวว่า
ไปแล้ววันศุกร์วันศุกร์ไปติล่ะ ปทุมราช
แม่นบอกงัวควายมันจะไงเขาว่าบ่ได้12บ่ว่าห่วยเพิ่นว่า ขายไปก็ควาย19เพิ่นว่าบ้า12บ่ว่าห่วยว่าว่าขึ้นรถ12นั่นบ้าเพิ่นว่า
ไปแต่เขามาเจิดเกิมหลัง
ใส่อีกก็สิไป
ราคามันสวนกับตลาดครับพี่น้อง ยกคอกอยากได้แพง ถ้าผู้ซื้อไปแท้มันขายบ่ได้ เป็นเบิดล่ะ แม้แต่ตัวผู้เอาเองก็ยังเป็นครับ ขายครับต้องขายแพง
วงการงัวนี่ มันก็แม่นความเขาเจ้าบ่ายดีพี่น้องครับ ถ้าบ่ตัวนี่อยู่บ่ได้ครับ ถ้าบ่ตัววงการงัวอยู่บ่ได้ครับต้องตัว ขาดทุนสิขายอยู่บ่เจ้าก็ถามแหน่
เขาบ่ได้เอิ้นตั๋ว
หืม
เขาบ่ได้เอิ้นตั๋ว เขาเอิ้นว่าชี้แนะแนวทางทำมาหากิน
โอ้
ไทยช่วยไทย
เขาว่าไอ้ลำปีเจ้านั่น 50,000พุ่นแล้วเขาไปเปิดอยู่บ่อนน่ะ
เขาซื้อไปเลี้ยง
หึ
เขาซื้อไปเลี้ยง
บ่บ้านใด
มันน่าตาย
เออนำเบิ่งก็ได้ดอกบ่ พ่อใหญ่หยังโลดนะหอยพ่อใหญ่สนมื้อเช้าเห็นเราอยู่ในมื้อเช้าเห็นอยู่บ่ พ่อใหญ่สนมื้อเช้า
อีสูตัว
เออพ่อใหญ่สน
ขายงัวเรื่อยเด้องัวเรา ลูกสาวเราโพสต์ขายในเฟซไปเด้
พ่อใหญ่สนพ่อใหญ่แพงเนี่ยมื้อเช้าเห็นบ่ พ่อใหญ่แก้ว เออเนาะ
เซียนสนาม
เสี้ยนสนาม เสี้ยนสนามเจอนักเลงมันนอกเข้าไปก็ห่วยครัวเขาเบิดมื้อเช้านี่
เจ้าเนาะไปขู่เขา
<laughs>
ขอไปเลยไปขู่นำเจ้าเนาะ
เสียสักดา เสียสักดาก็โอ้ยมาแล้วเพิ่นว่า <laughs> มาแล้วเพิ่นว่า
หลังจากหายหน้าไปหลายเดือน เก่งขนาดนั้นเราขายงัวเราจนเบิด
ลูกเดี๋ยวมานำเด้มื้อเช้าเสียสักดา เงินมายั่งว่าลูกเพิ่นว่าเงินมายั่งอีพ่อไปซะเบิดว่า ว่า ไปแล้วพอตัวมักสาวไว้ว่า หัวแล้วลูกชายเพิ่น
แม่ส่งมาติดตามเลยบ่
แม่ส่งบอกก็ติดตามเลย
ไปบ่ปทุมราชเรา ตี 5:30มา 6 โมง
โอ้ยอย่าเว้าเลยนะขอยเศร้าเสื้อเจ้าล่ะ
อีหลี
ขอยเศร้าเสื้อเจ้า มื้อเช้านัดอ้ายมื้อเช้านัดอ้ายจักโมงมื้อเช้าถามเอา
โอ้ย 7 โมง
มาจากไหนบ้าน
เอ้า 7 โมงไม่ได้บอกเวลาแล้วล่ะ ไม่ได้บอกนาทีแล้วว่า 7 โมงเท่าไหร่
อันนี้ที่ซัดเอาอย่างนี้แหละก็ย้อนจังซี่แหละ
อ้าว 7 โมงไม่ได้บอกนาทีเนาะก็ 7 โมงครึ่ง
เออนี่แหละ นี่แหละ
ก็เวลาทำการเนาะ
ผมตาที่ซ้ำกันจังซี่แหละ
อันนี้น่าจะกันเต็มที่เด้อนี่ ตี 5:30ล้อหมุนก็อย่าบอกแล้วเขามาถ่ายเจ้าคู่เทื่อละไปบอลนะ จะบอกเลยดิ
อ้ายอยู่ไส
คอยมาซื้อ
อ้ายอยู่ไสอ้ายมาแล้วอยู่ไสเย็นนี่
คอยมาซื้อนันทาเจ้า
ทางโค้งทางโค้ง
ซื้อสปอนเซอร์
ทางโค้งสิได้เด้ ทางโค้งสิได้เด้
ซื้อสปอนเซอร์ถ่ายเจ้าตลอดคอยนะ
เอามันเศร้าเอาตรงเอามันเศร้าเนาะ
อย่าง
อยู่เฮือนมามันเศร้าโทษนั่น
คอยอยู่ทางโค้งไม่ได้แล้ว
ทางโค้งใส่
ทางโค้งหนาไม่ได้
เอา
ต้องกระเซ็นซื้อเนาะ
พี่น้องครับขอน้องหอมมากินข้าวครับกินข้าว ครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับวันนี้มีครับในหอยลอยเมียครับ ติดภารกิจแล้วพี่น้องครับเอาลาบเป็ดกับต้มเนื้อครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ